สวัสดีค่ะ มาล้างปลาหมึกทาโกะกันจ้ะ ซื้อมาจาก ร้านที่เขาขายของแบบแช่แข็งอะเนาะ เนี่ย ในตู้แช่แข็งเขาจะมีขาย เนาะ 12 ยูโร 60 เซนต์จ้ะ กิโลหนึ่งก็ กิโลสอง1 กิโล260 กรัมเนาะฉันเคยซื้อครั้งหนึ่งเนาะแต่ตอนนั้นฉันเอามาต้ม นี่ดู ดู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  <laughs> กล่องก็ไม่ว่างไม่ดีเลยเนาะขากล่อง ฉันน่ะเคยซื้อครั้งหนึ่งแต่ซื้อมาสองหนวดตอนนั้นฉันมาต้มแบบใส่เครื่องต้มยำเนาะ จ้ะ นี่จะมาต้มแบบใหม่จ้ะไปดูในอินเทอร์เน็ตมาเนาะวิธีต้มจ้ะ ดู นี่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  <laughs> ทำยังไงจะให้ดู มดได้เอา ดูดูหนวดยาวเนาะ นี่หัวเขาล้างมาให้แล้วจ้ะนี่ อ๋อเราแค่มาล้างน้ำจ้ะนี่ เนาะเรา โอ้ย ยาวมากยาวมาก <laughs> เดี๋ยวเรามาล้างกันจ้ะ นี่จ้ะเข้าที่แล้วซื้อมาหนวดสองหนวดมันไม่มียากเนาะนี่ เราก็มาปิ้นเอานี่มันออกจ้ะเนาะ ส่วนมากของร้านในเยอรมันเนี่ยเขาจะทำความสะอาดให้เราจ้ะ เขาทำความสะอาดให้เราเรียบร้อยจ้ะ เราไม่ต้อง ทำความสะอาดแค่เราแค่ล้างเฉยๆเนาะ จ้ะ ดูดู <laughs> ครั้งแรกที่ซื้อเป็นตัวแบบนี้มา ฉันเอาออกจากชั้นแข็งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่ หลายคนก็หลายวิธีเนาะ จ้ะ เดี๋ยวเรามาล้าง หลายๆน้ำเนาะ กล้องฉันมันไม่ค่อยดีเพราะฉันไม่มีที่ตั้งกล้อง ใส่เกลือจ้ะ ใส่เกลือล้าง ดูค่ะเนาะมันจะคงจะคาวเนาะ บางคนเขาเห็นเขาใส่ไอ้นั่น เขาใส่ไอ้ แป้งด้วยเนาะ ล้างเสร็จเอามาทุบ
เสร็จแล้วเราเอาไปล้างอีกรอบหนึ่ง
ต้มน้ำใส่ผักหัวผักจ้ะแล้วก็ ใส่เกลือ ใส่พริกไทยจ้ะ เอา หมึกลงไป เขาบอกว่า3 ครั้งเราเอาขึ้นเนาะ 1 2 3จ้ะแล้วก็ลวกไปเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูที่นี่ว่า กี่นาทีเนาะ ต้มไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน ต้มเสร็จแล้วก็ วางเอาไว้ มันก็หดเหลือนิดเดียวจ้ะ <laughs> เดี๋ยวมาหั่นกันจ้ะหั่นดูเนาะ แต่มันอร่อยอยู่พี่น้องฉันหั่นดูแล้ว มันขาดดีอยู่จ้ะนี่มันไม่เหนียวจ้ะเนาะ จ้ะ ตอนต้มไอ้ยังใหญ่เนาะ เย็นแล้วหด <laughs> สงสัยเขาต้องลอกตรงนี้ออกด้วยหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ ลอกสีแดงๆเนี่ย ไม่รู้เนาะ
ตา เขาก่อนซื้อมาหนวดมันยาวยาวแล้วก็ผอมๆเนาะนี่มันอ้วนแบบ อ้วนมาก หนวดมัน ไม่รู้ว่าเขาเอาออกหรือเปล่าเนาะหนังเนาะเลยไม่สวย
น้ำจิ้มซื้อเข้ามาจะไม่ได้ตำเอง <laughs> ไม่ได้ตำเอง เนาะ โอเคจ้ะลองทำดูจ้ะพี่น้องมันไม่เหนียว อร่อยอยู่ชิมแล้ว <laughs> จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะที่มา ดูมาชมด้วยกันเนาะจ้ะเนาะมาดูวิธีทำ ขอบคุณมากจ้าสวัสดีจ้า เชิญแซ่บ